เหนย์โหวสวัสดีค่ะ EP นี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องค่าแรงรายได้ของคนในฮ่องกงค่ะ รายได้ขั้นต่ำของคนในฮ่องกงนะคะ ถ้าเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละ 40 เหรียญหรือ 192 บาทนะคะ ถ้าเป็นรายวัน 320 เหรียญหรือ 1,536 บาทค่ะ เรามาดูเงินเดือนกันบ้างนะคะ เงินเดือนของชนชั้นกลางเฉลี่ยอยู่ที่ 18,000 เหรียญหรือ 86,400 บาท สวัสดิการอื่นๆก็ทั่วไปนะคะ ค่ารักษาพยาบาล กองทุน คนส่วนใหญ่ที่ฮ่องกงไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะ บางคนอาจจะมีธุรกิจเสริม หรือบางคนอาจจะไปรับจ็อบเสริมพิเศษหลังเลิกงานนะคะ ดังนั้นรายได้อะค่ะของแต่ละคนแล้วก็ของแต่ละเดือนก็จะไม่เท่ากัน แล้วแต่ความขยันของตัวเอง ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องสวัสดิการของผู้สูงอายุมากดีกว่านะคะ เงินผู้สูงอายุที่นี่เขาจะต้องมีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับ 1,500 เหรียญหรือ 7,200 บาท และถ้าใครไม่มีรายได้นะคะ ให้แจ้งกับรัฐบาลเพื่อรับเงินช่วยเหลือเพิ่มอีกคือ 3,915 เหรียญหรือ 18,792 บาท ดังนั้นนะคะ ผู้สูงอายุที่อายุ 65 ปีขึ้นไป รายได้ไม่ถึง 10,000 เหรียญต่อเดือน รัฐบาลก็จะให้ 5,415 เหรียญหรือ 25,992 บาท รัฐบาลก็จะจ่ายให้ทุกเดือนนะคะ แต่ถ้าผู้สูงอายุที่อายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะ มีรายได้ 10,000 เหรียญขึ้นไปต่อเดือนนะคะ หรือมีทรัพย์สิน 374,000 เหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ 1,795,200 บาท ก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือตรงนี้นะคะ แต่ว่าได้รับ 1,500 เหรียญเนี่ยต่อเดือนอยู่แล้ว ทางรัฐบาลฮ่องกงยังมีการช่วยเหลืออย่างอื่นอีกเช่น ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ คนที่มี ID card ฮ่องกงไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนฮ่องกงเอง ได้ทุกคนค่ะ โควิดรอบ 1 และ 2 ได้คนละ 10,000 เหรียญหรือ 48,000 บาทค่ะ รอบ 3 4 5 คนละ 5,000 เหรียญหรือ 24,000 บาทค่ะ มีคำถามว่าคนไทยที่มาทำงานในฮ่องกงเขาได้เงินเดือนกันเท่าไหร่ เงินเดือนตามร้านอาหารหรือนวดนะคะ เฉลี่ยแล้วประมาณ 96,000 บาทค่ะ ส่วนผู้ช่วยแม่บ้านในฮ่องกงนะคะ เงินเดือนจะอยู่ที่ 22,224 บาทค่ะ ค่าอาหาร 5,630 บาทค่ะ แต่ส่วนใหญ่ผู้ช่วยแม่บ้านจะพักอยู่บ้านนายนะคะ ก็คือกินฟรีอยู่ฟรีค่ะ ถ้ากินฟรีอยู่ฟรีก็จะไม่ได้ค่าอาหารนะคะ แล้วก็มีค่าประกันสุขภาพให้ ผู้ช่วยแม่บ้านเป็นแค่เงินสตาร์ทเริ่มต้นนะคะ บางคนก็ต่อยอดไปอีก EP ต่อไปฝ้ายจะพาไปดูอาชีพคนในฮ่องกงนะคะ ว่าเขามีอาชีพทำอะไรกันบ้าง หรืองานเสริมที่เขาทำเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ฝากติดตามเพจเหนย์โหวสะไภ้ฮ่องกงเขยฉะเชิงเทราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ หาชีจากีน บ๊ายบาย